ครับสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับก้อนคำหำน้อยบ้านแมด วันนี้ผมก็จะพามาดูรถ สิบล้อเทเลอร์ครับวันนี้ครับ ของเอฮีโน่ครับคันนี้ของป๋าทูลครับ เพราะว่าคันนี้ก็ได้ขนส่งรถเอปั่นดินตีดินเพื่อการเกษตรมาครับ นิวสองพันสิบเก้าครับคันนี้นะครับผมรถสิบล้อ ฮีโน่ครับ เดี๋ยวผมจะพาชม รอบดูไอ้คันคันรถครับ ไปครับไปชมต่อครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูครับฮีโน่รุ่นไหนครับ นี่นะครับ HINO FM หนึ่ง เจ ครับ คันของป๋าทูลครับ ขนรถปั่นดินตีดินพอเจริญนิวสองพันสิบเก้า นี่นะครับคันนี้ครับ ครับผมก็ขอลาพระจากไปก่อนเด้อครับ สวัสดีครับผม